สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ บริเวณนี้เป็น เขาเรียกหน้าผาหรือว่าเคิร์ฟผา หรือว่าเงื้อมผา ก็ไม่เจอพันธุ์พืชหรือว่าต้นไม้อะไรเป็นพิเศษครับ ก็เลย บันทึกภาพ วิวเล็กๆน้อยๆเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ เป็นยอดหน้าผาที่ หินสลักหักพังลงมาครับ เกิดเป็นช่องกระจกขึ้นครับ นะครับ เกิดเป็นช่องกระจกหรือว่าช่องประตูช่องหน้าต่างครับ แล้วก็มาเจอกับต้นไม้ชนิดหนึ่ง ไม่แน่ใจครับว่าจะใช่อีโนนหรือเปล่า อีโนนนี่เขาเอาไปทำ ผักดองได้ครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ท้องฟ้าก็ครึ้มๆทุกวันแหละครับ แต่ว่าฝนไม่ตก ก็คงได้แค่นี้แหละครับ ไม่กล้าปีนขึ้นไป เพราะหินรากฐานไม่แน่นครับ พอพูดถึงเรื่องฝนปั๊บก็ลงเม็ดเลย แต่ก็ คงไม่ตกหรอกครับ ครับก็เก็บภาพวิวภาพบรรยากาศ บนยอดเขา ชะเง้มผาเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ